อยากจะดูภาพกิจกรรมหรือดูคลิป
เจริญพร
ที่พระอาจารย์ไปมาก็ดูได้ที่แฟนเพจ พระมหาสมปองตาลปุตโตแล้วก็ใน
ใน Facebook นะแล้วก็พระมหา สมปองตาลปุตโต
YouTube Channel
Channel ขึ้นให้ด้วยสิขึ้นให้ด้วยสิ
อ่า ขึ้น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 
เรามีทีมงานไหม ต้องพิมพ์ต้องขึ้นให้นะต้องติดตามนะอย่าลืมไปกด Subscribe สั่นระฆัง กระดิ่ง กดเก้าอี้กดแชร์
ตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
Subscribe ด้วยสองแสนกว่าๆฮะ
พระอาจารย์ YouTube Channel จะสองแสนกว่าแล้ว
อ่า YouTube สองแสนกว่าทำมาประมาณเก้าเดือนเก้าเดือน
โอ้
นะส่วนแฟนเพจนี่โอ้อันนี้ทำมาเป็นสิบปีแล้วฮะ
ครับ
นะเพิ่งห้าแสนห้า
ห้าแสน
ห้าแสนห้าแสนเจ็ดประมาณนี้แหละฮะแต่ว่าก็อยากให้มีศักยภาพมากขึ้นในการไปช่วยเหลือคนแต่ก่อนเราก็ทำเพื่อ อ๋อเราไปบรรยายที่นี่มานะก็เอาภาพลงเฉยๆมี
อ่า
คำถามมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยยังไม่ได้คิดประโยชน์มากมายก็ประมาณนั้นทีนี้ถ้ามันจะเป็นประโยชน์ต่อใครได้มากขึ้นนะตอนนั้นก็ยังไม่ได้เก่งโซเชียลมากเท่าไหร่แต่ว่าทีมงานเขาก็ทำอยู่แต่เราทีมงานก็ไม่ได้คล่องมากแต่ถ้าเกิดเราทำแล้วมัน
ครับ
มันมันสร้างประโยชน์ได้เกิดทำให้ชีวิตบางคนเขาดีขึ้นได้เปลี่ยนได้อะไรเงี้ยก็น่าทำนะแต่หมายว่าก็ก็เลย
ครับ ดีครับอาจารย์
ได้มาเริ่มทำกับASAWINนี่นะเจริญพร
อ่า นี่เราก็จะไปกันเรื่อยๆอย่างนี้ทุกเดือน
เจริญพรสัญญาแล้วนะว่าเกี่ยวก้อยนะ
สัญญาสัญญากันครับอาจารย์
อืมเกี่ยวก้อยกับASAWIN ก็
<laughs> เราจะไปกันทุกเดือน
เจริญพร
พระอาจารย์ครับอยากถามพระอาจารย์นิดนึงครับในตอนนี้กำลังดังเลยพระอาจารย์
ฮะ ฮะ
น่าจะทราบอยู่นะฮะ
เจริญพร
เต็มโซเชียลไปหมด เรื่อง นายตำรวจท่านหนึ่ง
ใครยังไงฮะไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนี่ย ตำรวจอะไรยังไง
<laughs> ที่ไป หนีภรรยาไปแต่งงาน
อืม
ครับกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ฮะ
แล้วโดน แม่ อะไรนะแม่ภรรยาแม่ตัวเองนี่แหละ
แม่ตัวเองเลยล่ะ
เดินไป สั่งสอนท่านนิดนึง
เอามือเลยเอามือเลยตรงนั้นเลยป๊าบ ป๊าบอย่างนี้เลยแม่นี่ถ้าเป็นรายการทีวีต้องตัดเข้าคลิปแล้วนะ
อยาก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 จะถามอาจารย์ครับว่า เหตุการณ์อย่างเงี้ย ครับ ในทางธรรมะเนี่ย เราเราควรจะสั่งสอนหรือเราควรจะ มองในแง่มุมไหนยังไงบ้างครับอาจารย์
เจริญพรนะโอ้อันดับแรกเลยเอาเป็นจำลองภาพเหตุการณ์ก่อน
จะจะลองว่าเหตุการณ์
เขามีบางช่องนะเขาจะกราฟิกเก่งนะ เอ่ยก็ได้ไทยรัฐอมรินทร์ก็ได้ก็จะมีต้องมีกราฟิกคุณแม่อะไรเงี้ยเราอยากให้คนเห็นมากกว่าที่คนได้ยิน
ให้แล้วน้องมาลินอ่ะ
เราเลยทำกราฟิกให้ดูเลยอย่างเงี้ยนะ ก็เริ่มจากที่จริงภรรยารู้เป็นปีแล้วล่ะ
ครับ
แต่สามีก็แบบคนจริงใจต้องนิ่งไง นิ่งมันมีสองแบบนะนิ่งแล้วแบบยิ่งใหญ่
อ่า
นิ่งแบบตายอ่ะ
อันนี้นิ่งแบบ
ไม่ดีไม่ดีขยับไม่ได้ ก็เป็นปีแล้วแล้วเขาก็แบบส่งหนังสือทั้งเตือนสามีเตือนผู้หญิงว่าเออเลิกผู้หญิงเนี่ยถึงขั้นไปคุยเลย
เตือนแล้ว อ่า
นะส่วนสามีเนี่ยเฮ้ย มันผิดวินัยร้ายแรงนะคุณก็รู้คุณเป็นตำรวจคุณต้องรู้กฎหมายอยู่แล้วว่าออกจากราชการได้เลยนะหมดอนาคตที่เรียนมาที่ไปนึกภาพตอนมสามมสี่มห้ามหกไปติวนะไปว่ายน้ำไปวิ่งนะแต่มาเคยไปอบรมพวกนักเรียนตำรวจด้วยเนี่ยอยู่แถวชลบุรีเนี่ย
อ่า สอบเข้าได้ อืม
คุณโอ้โหฝึกฝนอะไรมาเนี่ยนะแล้วคุณผิดวินัยร้ายแรงที่คุณทำมาทั้งหมดมันหมดเลยนะ เขาก็เตือนเขาก็บอกแล้วแต่ว่า แม่คนเราเนี่ยASAWINหมดยังสั่งใหม่ได้
ครับ
ยังแวะเซเว่นได้แมคโครได้
ครับ
แต่ใจหมดแล้วเนี่ยโหบางทีมันหมดเลยอ่ะ ก็เป็นปีแต่ก็ยังแบบนิ่งอยู่นะ
อืม
เสียดายเป็นพระไม่ค่อยรู้เรื่องชาวบ้านคืนนั้นนะ
<chuckles>
คืนนั้นบอกว่าเดี๋ยวไปเข้าเวรนะยังไม่ทำงานอยู่นะ
อ่า
ชื่นชมอย่างหนึ่งก่อนนะ
ครับ
ขออนุญาตชื่นชมเจ้าบ่าวก่อนจะทัวร์ลงไหมเนี่ยจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาไหมเนี่ย
<chuckles> ทัวร์ลง
ทัวร์ลงทัวร์ลงท่องเที่ยวมันจะลดทัวร์เยอะ เขายังไปทำงาน <laughs> ใจ
ขยัน
ใจยังอยู่กับงาน
ขยัน
จะไปเข้าเวร
ใจจดจ่ออยู่กับงานเขาเที่ยงคืนยังจะไป
จะไปเข้าเวร แต่เขาไม่ได้บอกว่าเวรอะไร
อ่า
เวรวาระเหมือนเราทำเวรตอนเป็นเด็กอะ
อ่า
หรือว่าเวรกรรม
สงสงสัยยังหลัง
นึกภาพแม่ผัวถ้าเป็นกราฟิกนะแม่ผัวเลย
ครับ
ไปบอกกับลูกสะใภ้ลูกสะใภ้นอนอยู่บ้านอยู่แล้วนี่
อืม
ได้ยินข่าวว่าไอ้คนนั้นมันจะแต่งงานนะ ไปดูซะหน่อยสิอะไรเงี้ย
อ่า
ไปถึงปั๊บ ใจเนี่ยบอกแล้วว่านี่ไม่อยากรู้เรื่องชาวบ้านเลยนะ
ไม่อยากรู้เลย
แต่ใจเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่หรอกเขาบอกว่าจะไปเข้าเวร
อ่า
ลูกสาวก็สิบห้าปีอันนี้ต้องคุ้มครองน้องเลยเนี่ยน้องรู้เรื่องแล้วไง
ครับ อืม
อีกคนหนึ่งห้าขวบอันนี้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ยังตัวเล็กอยู่ เขาจะทำได้เลยหน้าที่การงานด้วยเข้าไปดูใช่จริงๆด้วย
อืม
แม่
น่าคุ้นคุ้น
อาตมาเคยบอกใช่ไหมรู้อะไรไม่สู้รู้จักกัน
รู้จักกันอ่าตายเลยไม่รู้
อันนี้ทำเป็นไม่รู้จักกัน เพลงนั้นมาเลยอ่ะ ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธออพาร์ตเมนต์คุณป้ามาเลยอ่ะถ้าเอ่ยชื่อศิลปินวงผิดต้องขออภัยแต่น่าจะใช่ ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอต้องมาเลยอ่ะเฉยนิ่ง เห็นคนที่ไปถ่ายรูปด้วยไหมไม่อยากรู้เรื่องชาวบ้านนะเก็บละเอียดมากเลยนะคนที่ไปถ่ายรูปกับเจ้าเจ้าสาวอะ
อ่า เลิกลักเลิกลัก
บ่นอะไรอะอะไรอะไรใบสำคัญการสมรสอะไรใบ จดทะเบียนสมรสแต่งได้ไงมีใบจดทะเบียนสมรสอยู่คนถ่ายคนคนถ่ายรูปแขกแขกเริ่มงงเริ่มงงยังไงไอ้รีบถ่ายไอ้นั่นก็เล็งเหลือเกินไม่ชัดอยู่นั่นแหละ จะภาพถ่ายบุคคลเข้าไปอีกสองเมตรสามเมตรอะไรไม่รู้กดรูปภาพธรรมดานี่แหละ ถ่ายออกมาอะไรเงี้ยก็เข้าไปก็ทำเป็นไม่รู้จักเลยนะ
อืม
ช็อตเด็ดไปกว่านั้นอีก แม่ดิเข้าไปอ่ะ
อ่า
โอ้โหพระก็
โอ้กำลังเขาเรียกว่าอะไรนะเจริญพุทธมนต์เหรอครับเขาเรียกว่า
เออพระกำลังจะเจริญพุทธโอ้ดูสับแล้วเนี่ย
อ่า
ขี้อยู่คู่นี้จะไว้งานมงคล
อ๋อครับ
งานมงคลงานแต่งงานแบบเนี้ย
ครับ
ขึ้นบ้านใหม่เอ๊ะงานแต่งงานนี้เป็นมงคลไหม
<chuckles> เริ่มจะไหม้แล้วผมว่านี่
<laughs> ขึ้นบ้านใหม่ลูกบวชอะไรเงี้ยจำนวนขี้ห้ารูปเจ็ดรูปหรือเก้ารูป
อ๋ออันนี้คืองานมงคล
แต่คนไทยเราฉลาดบางทีนิมนต์ขาดนิมนต์แปดรูปเฮ้ย
อ้าว
งานมงคลนิมนต์แปดได้ไงขี้อยู่คู่นี้หนีจากโลกนี้ไปถึงจะเป็นจำนวนคู่
อืม
คนไทยเราฉลาดไม่เป็นไรก็เก้านั่นแหละเอาเก้าได้ไงก็พระนั่งอยู่แปดนับพุทธรูปเพิ่ม
อ๋อ
อุ้ยถ้านับเพิ่มไม่เกินเลยนะหลายองค์เลย นับองค์เดียวสินับองค์ประธานองค์เดียวก็เป็นเก้าละ พระกำลังแบบเจริญพุทธมนต์แบบเต็มที่เลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะแต่มาจำบทไม่ได้บทไหนแม่ แม่ก็ด่าทำงี้ได้ไงคิดได้ยังไงทำงี้ลูกเมียก็อยู่นะ ตอนแรกอาตมาคิดว่าเป็นเมียนะ
อ่า
ในคิดเอ๊ะทำไมเมียตบแล้วผัวไม่ตอบโต้
อ่า
แอบคิดนิดๆตอนแรกแวบแรกนะเพราะตอนแรกมันมีข่าวเมียกับผัวใช่ไหมนะ
อืม อ่า
ตอนนั้นก็ยืนด่าด่าด่าเขาบอกว่าเสียงแม่สวดอะดังกว่าเสียงพระสวดอีก
โอ้โฮ
แต่แม่ไม่ได้สวดมนต์คือด่าแล้วสวด <laughs> สวดชุดใหญ่อะ สุดท้ายมีโว้ย แล้วยืนด่านะ แล้วก็ไม่หันนะนิ่งมากเลยนะ
อืม
เออก็ต้องยอมรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาก็นิ่งเขาก็ทำหน้าที่เขานะส่วนพระก็แบบมีมองว่า
ฮะ
พระพระพระผู้นำเนี่ยมองแบบ แบบว่าจะเลี้ยวมาทางนี้ไหมคือถ้าตบเนี่ยโอเคแต่ถ้าขว้างเมื่อไหร่อะ <laughs> พระเจ้าบ่าวเจ้าสาวมันมาได้นะถ้าขวดอัศวินอยู่ใกล้ก็
อาจอาจอาจจะบินได้
เออพอนั้นปุ๊บพอแม่เดินมาเขาถึงมองมานะนิดเดียว
อืม
คลิปจบที่ตรงนั้นนั่นแน่ไม่ได้อยากรู้เรื่องชาวบ้านนะคลิปที่สาม
เอามีอีก
มีคลิปที่สามยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย เนี่ยแต่มาค้นทั้งคืน <laughs> รู้ว่าจะถาม เคลียร์กับพ่อแม่ของ ของว่าที่ภรรยาใหม่แต่ถ้าแต่งสำเร็จนะฮะ
เอ่อ อันนี้มีอ๋อนี่มีคลิปออกมาแล้วเหรอครับ
คุยกันอีกว่าเอายังไงเอายังไงอ๋อเจ้าสาวคนที่แต่งเนี่ยบอกเลยนะว่า ให้แต่งเสร็จก่อนได้ไหม
อ๋อขอขอให้งานผ่านไปก่อน
ให้แต่งเสร็จก่อน ยังจะพูดอีกแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้พูดกันแล้วไปอย่าฟ้องร้องนะ ก็ต่อรองพ่อก็เอาพ่อเอายังไงเจ้าสาวก็หันหน้าไปถามพ่อนี่ไม่อยากรู้เรื่องชาวบ้านนะเนี่ย
ฮะ
บอกว่าเออก็ให้มันผ่านมาเลยไปก่อนเนี่ยพูดเหมือนลูกกันแหละ
ฮะ
ให้มันผ่านมันแต่งอะไรเรียบร้อยไปก่อนอะไรเงี้ย สุดท้ายก็เออก็กลับไปแต่ในทางพุทธศาสนาเราเนี่ยแม่อันนี้สำคัญนะฮะเกียรติตอนต้นตอนกลางตอนปลายเนี่ย
อืม
มันต้องเท่ากันคุณลืมอ่ะวันแต่งงานเนี่ยอวยพรตลอดมาเคยย้ำแล้วนะ
อ่า
ถ้าลูก อ่าอันนี้พ่อแม่ของเจ้าสาวนะ ถ้าน้องไม่น่ารักเหมือนเดิม พูดไม่เพราะเหมือนเดิม
อืม
ไม่มารยาทดีเหมือนเดิมอย่าทำร้ายอย่าทำอะไรน้องนะอย่าทิ้งขว้างอะไรเงี้ย
อืม
ส่งมาคืนแม่เดี๋ยวแม่ไปติวให้ใหม่
อ่า
เดี๋ยวไปดื่มน้ำอัศวินสักหน่อย ให้ร่างกายก็ดีไปปรับจูนทัศนคติก็หน่อย
อืม
น้องพูดเพราะเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมหุ่นพร้อมเปรียวเหมือนเดิมเดี๋ยวแม่ส่งมาคืน
เอา
เจ้าบ่าวก็จะรับปาก
ตอนแต่งงานอ่า
ครับผมแน่ พอนานไปคุณก็ลืมอ่ะ
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องมองมุมที่แบบ เอ่อ อย่างเขาร่างกายไม่เหมือนเดิมเนี่ยเพราะว่าเขามีลูกใช่ไหมเขามีลูกให้คุณสองคนแล้วเนี่ย
ใช่ ครับ อืม
ร่างกายเขาก็จะไม่เหมือนเดิมน่ะความ หุ่นอะไรเขาต่างๆอะไรเงี้ยเพราะด้วยความเสียสละเราต้องมองไปที่ความเสียสละของเขา
ฮะ
นะถ้าเราไปมองแต่ความแบบ เต่งตึงความสวยงามอันนั้นเขาก็ ไม่ไม่ค่อยมีให้แล้ว หรือว่าดื่มอัศวินแล้วไม่แก่สาวสองพันปี
อ่า
แนะนำน้องคนนั้นชื่ออะไรนะ ทีมเมียหลวงทีมเมียหลวงเมียหลวงชื่ออะไรเมียหลวงชื่ออะไรไม่ค่อยเดี๋ยวบอกปรากฏชื่ออะไร สั่งอัศวินไปเลย
สั่ง
หรืออยากให้เราไปมอบ เดี๋ยวไปถึงบ้าน พูดตรงๆไม่อ้อมค้อมวันนี้อาจารย์เพิ่งเจอด้วย เขาไปอัดโหนกระแส
อ่า
อ่าเจอแล้วด้วยทนายหนุ่มๆนั่นเลยทนายมา
พระอาจารย์ก็ไปไปอ่านมาเหมือนกัน
ทนายมาสี่ห้าคนเลยอ่ะมันจะหนุ่มๆตอนอายุอายุอะไรลูกก็มาขอถ่ายรูป
ครับ
ยี่สิบสามครับหนุ่มมากเลยเพิ่งจบเลยนะเนี่ย
ทนายเหรอ
ทนายทีมเมียหลวงเนี่ยฮะ
โอ้
เขามีทีมนะในแซวเขาอยู่ว่าทีมอะไร พระอาจารย์จะตั้งให้นะเอาเอาจริงไหมล่ะ ทีมอัศวินเลยนะ <laughs> ที่มันสวินเนี่ยไปปราบปรามแบบอธรรมไง จะเมียน้อยจะ
อ๋อ
กลโกง
พระอาจารย์ได้ไปเจอมาพอดี
ไปเจอพอดีเขาออกโหนกระแสธรรมดา
ครับ อืม
โหนกระแสเขาก็ต้องแบบทันสมัยไง
แหม
มาไปอัดโหนกระแสแต่เช้า
คุณหนุ่มกรรชัยนี่เขาเร็วจริง
ไม่ได้ชื่อรายการเขาบังคับ
ๆ อ่า โหนกระแส
โหนกระแสโหนกระแสแล้ววันนี้เขาไม่อยู่อัดด้วยนะทิ้งให้อาตมากับพี่สงกรานต์เลยมีธุระมีธุระบอสเรียกบอสบอสมีธุระบอสอาตมาก็มีหลายบอสพี่หนุ่มแล้วก็บอสโหนกระแส ท่านน้ำผึ้งคุณน้ำผึ้งนี่เป็นบอสอัศวินนี่อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น
แล้ว เอ่อ วันนี้ไปอัดโหนกระแสก็ ก็ได้พูดเรื่องนี้เหมือนกัน
ก็เรื่องแรกเลยฮะเรื่องแรกเลยฉะนั้นก็ให้นึกถึง
ไม่ทันเรื่องแรก
Family Father and Mother I love you
โอ
ลูกเขาอยากจะเอ่ยคำว่ารักกับคุณพ่อคุณแม่แต่ถ้าคุณพ่อไม่อยู่เอ่ยแต่คุณแม่คนเดียว
้
งั้นอย่างทำไงให้ Family เป็น Family
อืม
นะวันอาทิตย์วัน Family Day วันอะไรเงี้ยก็ให้ให้เรามีฮิริโอตปะนะบอก บอก บอกผู้ชายแล้วกันเจ้าบ่าวแล้วกันจะเรียกเจ้าบ่าวหรือเรียกใครดีเนี่ยสตตเท่านั้นนะฮะ
อ่า สตต
นะสตตนี่ย่อมาจากอะไรนะ นึกมันลอยมาแล้วแต่พูดไม่ได้มันจะซ่อนมันจะลอยมาแล้ว
เนี่ย
เสี้ยนเสี้ยนตำเท้า ดังตุ๊บตะไม่ได้สินะฮะก็ให้มีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาป
อืม
คำว่าอายคือไม่ใช่เราอย่างเดียวได้ลูกลูกสาว
ครับ
ภรรยาพ่อแม่เราแต่ชอบพ่อแม่ เจ้าบ่าวมากเลยนะชอบแม่ผู้ชายมากเลยแบบไม่เข้าข้างลูกเลย
อ่าเจ้าบ่าว ไม่เข้าข้างอืม
พอเป็นตำรวจแล้วลูกอันนี้มันไม่ไม่ไม่เหมาะไม่สมนะมันผิดคุณธรรมจะทำร้ายแรง
อืม
เราต้องอยู่ในวินัยสิลูก
อันนี้คือพ่อ
เออ
พ่อ พ่อ พ่อผู้ชาย
อ่าแต่อาจจะพูดแบบแมนๆผู้ชายนะว่าเฮ้ยถ้าแบบ
ครับ
ไปไปมาๆอะไรเงี้ยพ่อก็ยังพอทนได้อะไรเงี้ยอันนี้ไปตบแต่งเป็นเรื่องเป็นราวก็ดังเลยสิไปแต่งซ้อนอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะมีมุมแบบผู้ชายเข้าใจกันหน่อยแต่แม่นี่ไม่เลยแม่นี่ไอ้
เนี่ย
ทำนี้ได้ไงมันไม่ถูกต้องอุนนี้ พระรูปนั้นที่เป็นพระที่นำ
อ่า อ่า
ท่านยังชมเลยไม่รู้รูปนั้นหรือเปล่านะแต่น่าจะใช่เท่าที่ดูหน้า หลังจากจำหน้าได้นี่ถ้าเป็นดนตรี TikTok มันจะเป็น oh no oh no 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 ดึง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 มันจะเป็นดนตรีอยู่ไปฟัง oh no คนเล่น TikTok จะรู้ <laughs> ท่านบอกว่าเอ้ยคุณแม่มีคุณธรรมสูงมากที่ไม่
จะรู้
พ่อแม่รังแกฉัน
อืม
ไม่เข้าข้างลูกถือว่าอาตมาเชื่อว่าตอนนี้เขาก็จะคิดได้มากขึ้น
ครับ
อันนี้ก็ยังถ้ากลับตัวได้ยังไม่ร้ายแรงนะเพราะว่าเป็นเรื่องวินัยยังไม่ได้เป็นความผิดอาญา
อ่า อ่า
อย่างถ้า ปรับตัวอะไรได้เนี่ยฟังเขาพูดวันนี้เนี่ยคือตอนอ่านเนี่ยเหมือนแบบไม่ให้โอกาสละ เราลูกผู้หญิงทำแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอพี่หนุ่มกรรชัยถามมันเนี่ย
อ่า
ว่า จะหย่าไหมจะให้โอกาสไหมอะไรเงี้ย ก็ยังไม่หย่าค่ะ มันมีความละเอียดอ่อน
อืม
จริงๆเธอพูดอย่างนี้ด้วยเธออาจจะด้วยด้วยความเสียใจเมื่อวานด้วยแหละ
อืม
เธอบอกว่าด้วยความละเอียดละอ่อน
เรื่องความละเอียดอ่อน
ด้วยความละเอียดละอ่อน
ต้องละเอียดอ่อนนะ
ด้วยความละเอียดละอ่อนก็คงจะนึกถึงลูก
อ่า
นะ ถ้าสามารถเคลียร์กันได้อะไรกันได้เลยนะ จริงๆเจ้าบ่าวดูแล้วหุ่นดีหล่อ
อ่า
เอ้ยนะ ภรรยานี่ดูก็สวยจะได้นะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะจริงๆก็คิดตรงนี้ให้มากๆนะโอตตัปปะกลัวกลัวความผิดหน่อย
ครับ
กลัวในสิ่งที่เราทำมันจะไปกระทบ ทั้งตัวเราเองภรรยาลูกพ่อแม่เรานามสกุลคุณพ่อเราหน้าที่การงานฉะนั้นถ้าเรามี ฮิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาปตรงนี้มันอาจจะไม่ได้บาปร้ายแรงขนาดนั้นแต่ว่า ถ้ามีตรงนี้สักหน่อยเราจะไม่ทำไงเราจะหยุดเอาไว้ได้
อันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่ฝ่ายผู้ชายอย่างเดียวฝ่ายผู้หญิงที่ถ้ามีคนที่มีภรรยาแล้วมายุ่งมาเกาะแกะเนี่ยก็ไม่ควรด้วย
เออ ใช่อันนี้อันนี้ยิ่งต้องมีฮิริโอตตัปปะสูงมากๆเลยนะฮะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยโดนพักหน้าที่การงานอะไรต่างๆคือบางคนที่แบบไม่รู้ก็น่าเห็นใจที่แบบผู้ชายไม่บอกเนี่ย
อ่า อ่า
โสดมาตลอดเลยสถานภาพโสดอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
มาทีหลังอะไรเงี้ยเออยังพอเห็นใจ
อ่า
นะส่วนใหญ่ก็จะถอยออกมาอะไรเงี้ยนะแต่บางคนก็แบบ พลาดไปแล้วอะไรเงี้ยเอออันนั้นมันยังพอแบบพอจะเข้าใจได้แต่ถ้าแบบรู้ทั้งรู้อะไรเงี้ยมันก็มีปัญหาฉะนั้นเนาะตั้งสติให้เยอะๆ
อืม ครับ
เนี่ยเราก็เราก็สวยเลือกได้นะ
อ่า
ไม่ต้องไปฟังเพลงแต่เขาสีฮัก เออเขาก็ฮักคือเขา เนี่ยจะเป็นคนแบบไหนเขาก็รัก เนี่ยเราจะ ทำงานร้านทองอยู่อะไรก็รอคนที่เขา ว่าเออโสดด้วยกันอะไรเงี้ยอาตมาเจอนักร้องคนหนึ่งรายการหนึ่งอ่ะเขาก็โสดนั่นก็โสดเขาเลยถามเลยตอนแรกอาตมาก็งงอยู่นะ
ใช่ ถามว่า
ดีเอ็ม เลยไหมคะ ดี เอ็ม เลยไหมคะ
อ๋อ ดี เอ็มดีเอ็ม
เราก็งง ดี เอ็ม อะไรอ่ะอ๋อ direct message
Direct Message
<laughs> ผู้ชายนักร้องตอบว่าไงรู้ไหมฮะ ผมว่าน้องไปมีอนาคตที่ดีนะครับ อย่า <laughs> อย่ามาเสียอนาคตกับพี่เลยขอพี่พักใจสักหน่อยก่อนเพิ่งดูไม่นานเอออาตมาชอบว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าพอคุณโสดปุ๊บคุณก็กระโจนเลยใครเข้ามาคุณกำลังเสียใจคุณก็รับนี่ขนาดเขาโสดนะก็ยังต้องคิดมากว่า
อืม
ค่อยๆดูก่อนไหมผมก็เพิ่งอกหักมาช้ำใจมาอาจจะด้วย
อ่า
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตั้งหลักดีๆตั้งสติก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
จะดีกว่าเพราะว่า มันหมายถึงความสุขความทุกข์ของหลายๆคน
อืม
นะธรรมะก็หนึ่งฮิริโอตปะสองก็ ตั้งสติก่อนสตาร์ทแบบนี้เลยฮะให้มีสติสัมปชัญญะพอเรามีสติปุ๊บเราก็จะสตาร์ทบึ้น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 
ไม่ใช่อาจารย์
ชีวิตเราก็จะไม่หลงทางดื่ม ASAWIN ไปสักขวดสองขวดสามขวดสี่ขวด
อ๋อ
ร่างกายแบบเออเหมือนได้สติมันกระตือรือร้นเหมือนอาตมาในก่อนยมตีมาอย่างนี้เลยนะเป็นหวัดเป็นหวัดดื่มเลยดื่มเลย สดชื่นจมูกโล่งเลยเนี่ย เกินไปไม่ได้เกินไปไม่ได้เกินไปไม่ได้ด้วยช่วงนี้ ร่างกายดีแล้วกันนะสุขภาพดีเจริญพร
ก็นะได้ได้ฟังข้อคิดจากพระอาจารย์ไป
ฮะ
นะครับ เรื่องนี้ถามนิดนึงครับพระอาจารย์ถ้าพระอาจารย์เอ่อสวดอยู่ในงานตอนนั้น
ฮะ
แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้พระอาจารย์จะทำไงครับ
กันเนจะมาแล้วก็ทุยอ่ะเฮ้ย อาตมาคงต้องสวมวิญญาณพี่หนุ่มกรรชัยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อาตมาต้องมีบ้างแหละ แต่เผอิญว่าเพื่อนแบบต้องต้องชมแบบ
ครับ
ทีมท่านจริงๆเลย
อืมนิ่ง
ทีมกล้าตายมากเลยกล้าสวด
เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าอะไร The show must go on
โอ้โห The show must go on มาก Put the right man and the right job มากคุณเลือกพระได้ถูกวัด เลือกหัวหน้าทีมได้ถูกต้องมากเลยถ้าหัวทีมหัวหน้าทีมสะดุดนะโอ้รวนหมดเลยนะพระเนี่ยก็บอกเวลาเจริญพุทธมนต์หรือสวดมนต์เนี่ย
ครับ
สามัคคีกันได้ทุกเรื่อง
อืม
แต่อย่าสามัคคีหายใจพร้อมกัน นึกออกไหมชยันโตโพธยามูเล เอาจะมาหายใจพร้อมกันทำไม <laughs> คนละจังหวะสิคนละจังหวะ
อ๋อก็จะมีจังหวะในการหายใจ
อ่าอย่างอาตมาพอพอสมมติอาตมารับสัพพีพระอาจารย์ดรสมพงษ์เนี่ย
ครับ
เราก็จะ หายใจทีหลังเขาเพราะถือว่าเขาเขาจะถามาใช่ไหมเขาแบบคือกั้นหายใจ
อ๋อ
แม้ที่โชติระโสยถาเราสัพพีติโยวิวะเขาก็จะรับทีหลังเรา อ่า
อ๋อเป็นการพักพักหายใจ
อ่าอย่าอย่าพร้อมกัน เหมือนกันในทีมนี้นี่ตอนนี้ได้ยินว่างานนี้ทะลุถึงปีหน้าแล้วนะเป็นทีมที่แบบว่ามั่นคงมากเจอเหตุการณ์ขนาดนี้นะ
อ๋อ
ยังเจริญพุทธมนต์อยู่ได้ <laughs> หัวจิตหัวใจ ไม่ธรรมดาถ้าโยมไม่รู้จะนิมนต์วัดไหนไปสืบดูวัดนี้เลย
ที่อ่าชัยนาท
ที่ชัยนาท
ที่ชัยนาทแล้วพระอาจารย์เวลาออกไปกิจนิมนต์หรือไปอะไรเคยเจออะไรแปลกๆบ้างไหมครับ
นะ แปลกๆเหรอ
หรือหรือประทับใจหรือแบบเออ
ไม่รู้เคยเล่าหรือเปล่าที่แบบว่าที่พรมน้ำมนต์อ่ะพรมน้ำมนต์เจ้าสาวอะไรเงี้ย
อย่างครับอาจารย์มีครับ
เขาก็จะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะแมะแมะแมะ
ครับ
เขาให้พรมทุกคนทุกรูป
อ่า
แม่แม่เราเป็นเนนนะเราเป็นเนนเราก็ไปกับพระเวลานั่งฉันนวงแต่เวลานั่งสวดเจริญพุทธมนต์ก็
อืม
ด้วยกันไง เราก็ไม่ได้ดูไงลืมเป็นเนนแล้วก็ไม่เคยได้พรมน้ำมนต์ไง จะบอกเจ้าสาวอย่างนี้แหละ จุ่มทั้งไม้เลยอ่ะ พูอะเขาหน้าเจ้าสาวอ่ะ โหหน้าละลายอ่ะยังกับไอศครีมเลยทีเดียวเชียว แต่งหน้าตีสามอ่ะหกโมงเช้าไปแล้วอ่ะ
พระอาจารย์เอาทะเลเลย
ดีนะที่ร้านเขามีแบบว่าซ่อมให้
อันนี้ก็คือตอนเป็นเนน
เป็นเนนแล้วก็มี
ตอนเป็นเนน
พรมน้ำมนต์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็พรมไม่เป็นแต่เพิ่งรู้ว่ามันต้องมี skill มีทักษะนะ
อ่าไม่ใช่แค่หยิบมาแล้ว
โอ้โหคุณคิดว่าง่ายคุณคิดว่าง่ายคุณคิดว่าง่ายเป็นอย่างนี้แล้วคุณเนี่ยสนามหลวงสวดมนต์ข้ามปี
สาดไปเลยอะครับ อ่า
มีชื่อเสียงแล้วไง
อ่า
พี่สมปองพี่สมปองนี่หน่อย สะบัดไม่เป็นไงไปโยมครึ่งหนึ่งมานี่ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
ออกเข้าหน้าเลย
เหมือนตัวเองมีเคราะห์ด้วยนะไงมันเปียกทั้งตัวเลยเนี่ย แล้วเมื่อยมือมากวัดสร้อยทองเราก็เลยมีเมาส์มอยนิดนึง
ครับ
มาอยู่ไม่ทันหรอกโยมชอบแซวพระด้วยกันชอบแซว วัดสร้อยทองอ่ะเลิกยังเลิกฉีดน้ำมนต์หรือยัง
ฉีดน้ำมนต์
หลวงพ่อท่านแบบเมื่อยมืออาตมา ต้องยอมรับหลวงพ่อนะ ผมน้ำมนต์เนี่ยเมื่อยมือจริงนะบางทีทั้งวันนะ
ไม่ไม่ อืม
โอ้โหมันมันสะบัดแขนมันแขนปวดเลยนะ
ครับ
ถ้าเป็นนักกีฬาต้องผ่านความฟิตนะ
อ่า
ท่านก็เลยเป็นวัดสร้อยทองเราเคยมีช่วงหนึ่งฉีดตั้ง
<laughs> มันจะดูไม่ขลังถึงพระอาจารย์
นี่เข้าหน้าเนี่ยมองหน้าใช่ไหม เรามีช่วงหนึ่ง
ไม่ฉีดเอา
ยะท่าวะริวะฮะ คอแห้ง
อ่า
เปิดเทปทำไมนั่นม้วนเทป
เอาเปิดเทป
อ่าดิบซิง เคยมีเคยมีพระเณรด้วยกันนะแซวบ่อยวัดท่านน่ะเลิกเปิดเทปคาถายัง เลิกฉีด
ก็มีบ้าง
จริงๆมาไม่ทันนะมาไม่ทันแต่ว่าก็มีบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ปกติแล้วนะ
ก็มีบ้าง อืม
บางทีมันก็เหนื่อยมันก็เมื่อยจริงๆนะถ้าเราเข้าใจบริบทอาตมาเข้าใจละเวลาเราวิพากษ์วิจารณ์อะไรเราเราไม่เข้าใจบริบทเราจะไม่เหมาะไม่สมฉีดได้ยังไงไปเปิดเทปได้ยังไงอะไรเงี้ยเข้าใจ
ครับ อา
แต่พอเราทราบบริบทโอ้ลองไปทำบ้างนะ
อืม
คือตอนนั้นเป็นเณรแล้วพระเข้าโบสถ์หมดเข้าพรรษาเรายังไม่ต้องเข้าไงเป็นเณรเราเข้าทีหลังไง
ครับ
เขาก็เลยให้ไปรับสังฆทานโอ้โหพรมน้ำมนต์เหนื่อยมากให้พร เป็นสิบรอบยี่สิบรอบไงของท่านเป็นร้อยรอบอ่ะ
โอ้
ก็เหนื่อยนะมีเครื่องดื่มอัศวินไงตอนนั้นไง
อา แหม ถ้าตอนนั้นมีนะ ไม่ไม่ต้องมาฉีดอย่างงี้แล้ว
เออ
ไม่ต้องเปิดเทป
ถูกต้อง พลังไงอ่าแล้วก็บิณฑบาตแล้วแบบฝาบาตรหลุดบ้างอะไรเงี้ยแบบกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปแล้วโยมก็รู้ว่าเราอายอ่ะ
อา
เราก็จะปัจจัยปลอบใจเราใส่ฝาบาตรแล้วก็เอาฝาบาตรมาคืนเราหลังจากนั้นฝาบาตรร่วงทุกสิบนาทีเลย
อา อ๋อ มันจะได้ปัจจัย <laughs>
<laughs> แต่เคยร่วงครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยหรือว่า <laughs> อันนี้ขำ นี่แหละแถวเขมาเนี่ยแหละ พระเดินเดินเพลินอ่ะเดินไม่ดูเพื่อน
เดินเดินบิณฑบาต
เออแล้วมันเป็นเป็นไม่ไม่เดินไปนิมนต์
อะฮะ
แล้วมันเป็นแบบทางริมคลองอ่ะ
ครับ
ตกคลอง
เดิน เดินแล้วอยู่ เดิน เดินอยู่ตกคลอง
<laughs> ฟุบหายหายไปเลย ไม่ยอมลุกแล้วก็ขำกันน่ะ หรือภาพแบบอันนี้แบบอันนี้ขำในความเดือดร้อนของเพื่อน ท้องเสียอย่างเงี้ย เดินมนต์พุทธมนต์ได้นิดเดียวเข้าน้ำไปแล้วเดียวเข้าน้ำไปแล้วท้องเสีย <laughs> เห็นใจท่านอะไรเงี้ยก็มีบ้างอะไร
อืม
ยิ้มยิ้มขำๆแล้วก็จะมีตื่นเต้นแบบไปบ้านนักกีฬาอย่างเงี้ย
อืม
นักนักบาสตอนนั้นจำนะโอ้แต่จำชื่อไม่ได้ก็ไม่ใช่สาวหล่อหรอก
ครับ
ไม่ใช่วิวเยาวภาหรอก เอ่อคนไหนไม่เน้น ไปอะไรก็มีตื่นเต้นว่าเจอดาราก็ต้องเก็บอาการอะไรเงี้ย
อ๋อ
อุ้ยเราได้มาบ้านดาราเนาะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็มีได้ยิ้มยิ้มขำๆบ้างอะไรเงี้ยเจริญพร
แต่ยังไม่ ยังไม่เคยเจอถึงขนาดนี้
โอ้ยไม่มีหรอกครับนี่ก็เพิ่งเกิดมั้งครั้งแรกของประเทศไทยของโลกหรือเปล่าที่แม่จะมาแบบว่า โอ้โห backhand forehand อะไรขนาดนี้
อย่างงี้ถือว่าบาปหรือถือว่าผิดยังไงไหมครับ ขณะที่ ที่พระกำลังให้พร กำลัง
อุ้ยเราเอาเรื่อง
ทำพิธีอยู่ อะไรอย่างงี้
เราเอาเรื่องนี้ไปจับในบริบทนั้นไม่ได้ฮะ
ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยว
แม่ แม่สอนลูกแล้วเหลืออด
อา ครับ
หรืออะไรเงี้ยแล้วความควรไม่ควรอะไรเงี้ยถามว่าเหมาะสมไหมไม่เหมาะสมหรอก รองเท้าแกไม่ถอดเลย <laughs> ต้อง ถอดดูละเอียดด้วยไม่มีอารมณ์ถอดแกคงไม่มีอารมณ์แบบถอดรองเท้าก่อนแล้วก็ไปด่าลูกมันเดินเข้าไปเลยอะ ซัดเลยตอนนั้นอารมณ์แบบ ก็คงเคารพพระอยู่หรอกแต่ว่าช็อตนั้นอย่าโฟกัสที่ลูกไงว่าเอ๊ะลูกชายทำไมทำแบบนี้ต้อง
อา สั่งสอน
รีบสอนรีบบอกอะไรเงี้ยนะแต่ว่าหันมาทีเนี่ยตอนนี้แกดูคลิปแกก็คงว้าทำไมเรากล้าทำนะ
<laughs>
ทำไมเรากล้าทำบอกแล้วไงว่าเบียนประเด็นได้ดีมากเลยเบี่ยงประเด็น
ดังเลยตอนนี้ตอนนี้เออ
โอ้กำลังสภากำลังมันๆเนี่ย
โอ้โห
สนุกสนานเลยนั่งลงนั่งลง นั่งลงนะคนคนทำข้าวโพดอะไรเงี้ย
เจอ อ่ะ
เจอเรื่องนี้เข้าไปแบบ
เจอเรื่องนี้เข้าไปสองวันนี้
สภาบ่นเลยอาตมาได้ยินข่าวนักข่าวช่อง ช่องน้อยสีอุ้ยก็ช่องสามแหละ
อ่ะช่องสาม
โอ้ที่สภาบ่นแล้วกันไม่มีใครดูประชุมสภาดูแต่เรื่องนี้ก็ อ้าวก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนที่
ครับ
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เราจะพูดทันไหมชั้นผู้น้อยแล้วกัน ต้องดูไว้เป็นตัวอย่างว่ามันมันมันมีผลกระทบมาก
มันก็ทุกอาชีพนะครับ
ฮะทุกอาชีพด้วยทุกอาชีพด้วยทุกอาชีพ
อืม
ใช่ฮะ
เป็นก็เป็นบทเรียนอ่ะ
ฮะ
วันนี้ก็มี อ่า ASAWIN แล้วก็มีของรางวัลมาแจกลูกเพจ
เจริญพร
นะครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์ถามคำถาม
อ้าว เจริญพร
ลูกเพจของ ASAWIN นิดนึง
เอาเอาเอาสิเอาสิ
ครับผมพระอาจารย์
ยากไหมยากเลยง่ายเดี๋ยวให้ใครถามใครมามาจัดมา ถามอาตมาด้วยว่าถามลูกเพจ
อ๋อมีมีมีคนถามในไลฟ์ด้วย
เอาตอบคำถามมาหน่อย
มีคนถามในไลฟ์ด้วยครับ
ถามแทนเขาก่อนมา
ทำบุญการทำบุญแค่แผ่เมตตาแต่ไม่ได้กรวดน้ำ บุญจะถึงคนที่นึกถึงไหม
ถึงตั้งแต่เรามีเจตนาแล้วแต่มันก็จะแห้งหน่อยฮะ
อาจารย์ครับ
บุญก็จะแห้งๆหน่อย
บอกไม่ได้กรวดน้ำ
ไม่ได้กรวดน้ำนะก็บางคนบอกว่าเอ๊ะเราตักบาตรตอนเช้าลืมไม่ได้กรวดน้ำเรามากรวดตอนเย็นได้ไหม
อ่า
ได้แต่ว่ามันก็แค่จะเย็นมากขึ้นแต่นั้นเองถ้าเรากรวดไปตอนแบบสมมติเราใส่บาตรหกเจ็ดโมงเช้าเนี่ยแดดมันเริ่มมาแล้วไง ส่วนบุญก็จะอุ่นๆหน่อยแต่ถ้าเรามันนึกได้ตอนทุ่มนึงอ่ะส่วนบุญก็จะเย็นนิดนึง
อืม
อย่าเล่น เจตนาเราตั้งจิตตั้งใจทำ ถึงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วฮะน้ำเนี่ยเป็นเพียงวิธีการ
อ่า จริงๆแล้วการกรวดน้ำนี่คือเป็น สื่อถึงอะไรครับอาจารย์
ฮะ
สื่อถึงอะไรครับ
มันต้องเล่นมุกนี้ก่อนไหมเนี่ยเคยเล่นแล้วมันจะเขินนะสิบางคนเอ๊ะทำไมต้องกรวดน้ำเวลาพระยาถาเพราะถ้ากรวดกาแฟคนตายจะนอนตายตามไม่หลับ
ครับ <laughs>
ตายอยู่อย่างนี้
อันนี้ได้ถึงมา
แหม มันเข้าทางไม่เอาก็ไม่ได้ถ้ากรวดอัศวินก็จะได้สุขภาพร่างกายที่ดีนะฮะก็น้ำมันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยง
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือไม่ดีแต่ถ้าขาดมิตรก็น้ำนะ โอ้
เป็นการเชื่อมโยงเป็นสิ่งเชื่อมโยง
เชื่อมโยงไปถึงน้ำเป็น ไปได้ทุกที่เนี่ยอยู่ในทรงกลมก็เป็นวงกลม
อ่า
สี่เหลี่ยมก็เป็นสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมก็เป็นห้าเหลี่ยมก็จะเชื่อมโยงไปได้อันนี้มันเป็นเป็นวิธีการเป็นศาสนพิธีแต่จริงๆในทางพุทธศาสนาเนี่ยถ้ามีเจตนาเนี่ย
อืม
บุญก็ไปถึงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
เท่ากันกับกรวดน้ำ
แล้วเวลากรวดน้ำเนี่ยอย่าเอานิ้วไปลองนะบางคนอ่ะเห็นคุณยายไง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
คุณยายกรวดน้ำนิ้วลองไม่ใช่นิ้วแกมันงอไม่ได้นิ้วแก
อ่า
อีสานเรียกนิ้วจัง ภาคกลางเรียกอะไรเนี่ยนิ้วล็อกเออนึกออกแล้วนิ้วล็อก
อ่า
นิ้วล็อก ส่วนบุญจะเค็มนะจะมีเกลือจากฝ่ามือเนี่ยทำให้ส่วนบุญเค็มมากเลยทีเดียวเชียว
ไม่เอาสิ เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนเพจสับสน
จริงๆก็ไม่ต้อง จริงๆแหมต้องมีความสุขบ้างก็ก็ลินไปเลยนะช่วงยะถาเพราะว่าคำแปลมันจะเกี่ยวกับน้ำแม่ชีวัดสร้อยทองหน่อยยะถาวาริวหาเนี่ยวารีวาริวารี
อ๋อคำแปลนี้ อ๋อ
ห่วงน้ำติดเต็มย่อมยังสมุทรสาครเนี่ยเต็มได้ชั้นใดบลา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 จุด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 ทำไมต้องจุดจุดจุดอาตมาจำได้แค่นี้ <laughs> ต้องไปฟังแม่ชีวัดสร้อยทองลองลองมาทำบุญนี่นี่นี่ ซื้ออัศวินไป
อ่าทำบุญ
ถวายแม่ชี แล้วบอกขอยถาสัพพีแปล
อื
ท่านจะแปลให้เลยท่านแปลตลอดนะฮะก็คือมันเกี่ยวกับน้ำด้วยก็เลยต้องมีกรวดน้ำเพราะว่าบทบทบทนี้เนี่ยเกี่ยวกับน้ำนะแล้วก็น้ำเชื่อมโยงไปถึงถึงสิ่งต่างๆแล้วจริงๆเขาบอกว่าไปเทใส่ดินเนี่ยนะ
ม ครับ อ่า อ่า
หลังจากน้ำแล้วพระแม่คงคารับรู้แล้วให้แม่พระธรณีได้รับรู้แต่คนไทยบอกอุ้ยไปเทใส่ดินน่ะเสียของเทใส่โคนต้นไม้แล้วกัน
อืม อ่า
เพราะว่าต้นไม้ก็ต้องมีดิน ได้ทั้งเจ้าแม่ธรณีรับรู้ได้ทั้งลูกเทวดารับรู้ด้วย
อ๋อ
ฉลาดคนไทย
สองต่อสองต่อ
ทำสำเร็จแต่ไม่ทำไม่เสียหายอะไรเลยฮะเจริญพร
ครับก็คือนึกนึกนึกถึงนึกถึงก็ได้บุญแล้ว
โอ้โหแค่คุณนึกอยากจะซื้อสวินถวายพระถวายแม่ชีมอบให้ผู้มีพระคุณ บุญมาแล้วฮะ
ได้อย่างนั้นมาถาม
<coughs> ขออภัย
ดีเลยครับ เอ่อพระอาจารย์ครับมีลูกเพจครับ วันนี้น่าจะเป็นวันเกิด
อืม
อ๋อกลับขอพระอาจารย์ ให้พรวันเกิดนะ
คุณอะไรฮะ
ชื่อคุณอะไรเอ่ย คุณลาวินา